สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในช่องฮาฮาฮาไป ไปดูคลิปกันเลย
กุญแจรถกุญแจรถเมื่อวานมึงเอาให้กูแล้วกูเอาไปเหยียบรถแล้วอยู่ไหนวะอยู่ในนู่นเหรอ
จะไปไหน แต่งตัวแบบนี้จะไปไหนคะจะไปไหนครับฮะจะไปไหน จะไปเที่ยวใช่ไหมเนี่ย เที่ยวอีกแล้วเที่ยวทุกวันเลย
เมย่าขาเมย่าอยู่ไหนอะเอาเมย่าไปไหน
พี่พลอยอาพลอยก็ไม่เคยหรอกมาเลี้ยงหนูเลยนะ
ริวๆฝากฝากเดินไปห้องน้ำไปหยิบที่คาดผมให้หน่อยดิ อยู่อยู่ตรงหน้ากระจกอะ
อาพลอยก็มัวแต่กินเก่งจังเลย
อุ้ยขาวจั๊วเลย
ก็ไม่เห็นมาเลี้ยงหนูเลยมีแต่อาพลอย
ขาวจั๊วเลย ขาวจั๊วเลย โอ้โห
มีปะเออ น่าจะข้างบน น่าจะข้างบน
อากาศมันร้อนนะผื่นหนูขึ้นเยอะอืมโอ้ยเว้ยดินดินดินเดี๋ยวดูดิ จะไปไหนเนี่ย
แม่บอกให้ไปเอาไอ้นี่ไงโทรศัพท์ไอ้ไอ้ไอ้นี่ของหนูอยู่ไหน
โอ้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 
อยู่ในเตียงไปหามา
โอ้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 
เตียงสองเตียง
ดูดูดูสิอ่ะอ่ะ
ดูมือขาวมาก
อืมนี่ข้างนี้เส้นเลือดขึ้นเลย ขาวจั๊วเลยดูดิ
เป็นกำลังใจให้ฮาฮาฮาด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ。